เอาละครับทุกคนวันนี้ เราได้รับเกียรติจากตัวแทน Maybelline New York แบรนด์เครื่องสำอาง fashion ระดับโลกมาเป็นผู้ตัดสินใน master class ของเราในวันนี้นะครับ คุณยาดาศาสตรสาธิตนะครับ Marketing Director ของ Maybelline New York ครับ
สวัสดีน้อง ๆ ทั้ง สิบสี่ คนนะคะ พี่ปุ้มมีแบบทดสอบที่ท้าทาย inner ของสาวทันสมัยตามสไตล์ Maybelline New York นะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรค ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน เราก็จะต้อง make it happen ให้ได้
มาถึงเรื่องกติกาดีกว่า ทุกคนต้องออกมาแสดง acting โดยที่ ออกมาทีละหนึ่งคน ทันทีที่คุณเข้ามาในพรมอันเนี้ย คุณต้องเริ่มทำการแสดง มีเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้นนะฮะคนที่แสดง acting มี inner ที่ถูกต้องที่ Mentor Chris แล้วพี่ปุ้ม ถูกใจ จะเป็นผู้ชนะใน Master Class วันนี้ครับผม
ถ้าน้องๆเข้าใจแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย bad day หมดเลยเนี่ย ผมเพิ่มอะไรโอ๊ยต้องไปเจอลูกค้า อืมทาลิปสีนี้แล้ว มั่นใจลูกค้ากี่คนก็มาสิ bad day ก็ bad day เถอะฉันขอเขียนว่ากูดกันละกัน ให้กำลังใจตัวเองค่ะ
หมดเวลาครับ
Good luck แล้วคิดกระจก แล้วก็แบบชื่นชม product อะไรเงี้ยกวาง ทำดีอันนี้
และผู้ชนะในวันนี้คือใครครับ
พี่ เลือกน้องกวางค่ะ ขอให้น้อง ๆ ทุกคน make it happen นะคะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปุ้มยาดาสารสาธิตนะครับ Marketing Director จาก Maybelline New York และก็ Mentor Kids ด้วยนะครับ
Happy ค่ะ เพราะว่ามันเป็น bad day มาจากสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้ก็ขอ good day สักวันเถอะพี่
ก็ดีใจค่ะ คือเขาทำน่ารักจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับนะ คือมันน่ารักจริงๆค่ะ
ทีมคริสมาแล้วค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สิ่งที่พี่กำลังทำอยู่คือ ให้ทุกคนเนี่ย สร้างจินตนาการขึ้นมา แต่ถ้าหนูไม่สร้างเรื่องในหัวก่อนน่ะ งั้นตรงนี้ มันจะไม่มี feeling หนูต้องมีที่มาที่ไปต้องมี who what where when why ก่อน เราเป็นใครทีละคนหนูจะเป็นใคร
หนูชื่อฟ้าค่ะ
หนูอายุเท่าไหร่
หนูอายุสิบเก้าปีค่ะ
แล้วที่น้องต้องมาทำนี่มาทำเพื่ออะไร
เพื่อจ่ายค่าบ้านค่ะ
หนูมาเต้นที่ไหนคะ
มาเต้นแถวแถว อาร์ ซี เอ ค่ะ
แล้วคนที่มาดูเราเต้นเนี่ยเป็นผู้ชายประเภทแบบไหน
เป็นผู้ชายประเภทแบบพวกขี้เหล้าแล้วก็ เล่นยาอะไรพวกเนี้ยค่ะ
หนูไม่กลัวเหรอคะ
คือตอนนี้พ่ออาการแย่มากแล้วถ้าสมมติหนูไม่มีเงินก้อนนี้ไปรักษาพ่อพ่อคงไม่ไม่รอด
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ รู้โจทย์แล้วใช่ไหมคือเป็นนางเอก เอ็ม วี ถูกไหม ค่ะ จริงๆแล้ว character เนี่ยมันเป็นเด็กเหมือน high school กำลังเรียนหนังสืออยู่ แล้วก็เหมือนจะต้องการหาเงินก้อนหนึ่งก็เลยเข้ามาในผับผับหนึ่งเพื่อจะแบบมาเต้น
What? ฉันไม่ได้เต้นแบบ high school นะ I never dance like high school ฉันโตมากับ Britney Spears อะฉันไม่เต้นแบบ high school
แต่เต้นในที่นี้ก็คือเขาอยากได้แบบเซ็กซี่ เป็นเซ็กซี่ในแบบของตัวเองไม่จำเป็นต้องเซ็กซี่เป็นนางแบบก็ได้ เป็นเซ็กซี่สไตล์เรา
น้องมาเต้นเพื่อที่จะเอาสตังค์ไป คนเราเกิดมาไม่เคยเต้นบน stage แบบเนี้ยเฮ้ยเราจะทำแล้วเรามีความมุ่งมั่นว่าเราจะทำแต่ขึ้นไปแล้วโหคนมันเยอะจังเลยอะเต้นไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่เซ็กก็แบบทำท่าเซ็กแต่หน้าไม่ไปอย่างเงี้ย เต้นเป็นไม่เป็นไม่เกี่ยวแล้วนะอันเนี้ยเพราะเรื่องของความเซ็กซี่มันเป็นเรื่องของลีลาแขนเขิน พี่คริสจะบอกว่าพวกน้องไม่ต้องกลัวเลยเรื่องเต้นนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่คริสจะไปยืนอยู่ข้างหน้าเลย แล้วพี่คริสจะเต้นไปเรื่อยๆน้องจะก๊อปพี่ตรงไหนก็ได้
บีอะค่อนข้างตีโจทย์แตกอยู่แล้ว เพราะว่าน้องในทีมของบีทุกคนอะค่อนข้างจะมีความใสเยอะ มีความเป็นเด็กเยอะ แล้วก็ ไม่ไม่ปรุงแต่งอะไรเยอะอะ
จับเวลาเลยครับ
จีได้ขึ้นเป็นคนแรก เพราะว่าด้วยความที่แบบอาวุโสสุดอะไรเงี้ยก็เออคนแรกคนแรกก็คนแรก
ไม่มั่นใจครับ อยู่คนเดียวไปก่อนครับ อันนี้คือไม่มั่นใจครับ มองนู่นมองนี่ก็ได้ครับ คิดว่าด้านซ้ายมีกระจกก็ได้ครับ มองหน้าตัวเองในกระจก อ่า เดินมา มาเลยครับ อ่า เต้นเลยครับ เพลงหยุดครับ โอเคครับ กลับไปที่เดิมครับ ยังถ่ายอยู่นะครับ เฟลเฟลในตัวเองครับ
ก็แบบพยายามแบบคิดคิดก่อนว่าแบบเฮ้ยมาทำอะไรที่นี่วะแบบ เฮ้ยไม่ชอบอ่ะไม่ชอบไม่ชอบทำไมต้องมาเต้นอะไรเงี้ย
จีเขาจะติดดูโตโตกว่าอายุนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเขาจะดูลุกลุกโตไปหน่อยนึง
เอาเพลงมาครับ ไปครับ
แล้วยิ่งด้วยเพลงมันแบบเหนื่อยๆอ่ะมันแบบมันเหมือนต้องเต้น ballad ว่าเต้นเพลงคู่มากกว่ามันไม่เหมือนแบบ เออ มันไม่มันไม่เซ็กซี่เลยอ่ะ
เต้นให้เหมือนเต้นเป็นกว่านี้หน่อยได้ไหมฮะ ต่อไปได้เลยครับ
จุกู้ค่ะ ถ้าพี่เต้นไม่เป็นเนาะพี่จะแบบทำอะไร
โอเคได้
เต้นแบบเด็กๆอ่ะ
ได้ได้
เออ จุกกู้เนี่ยคือน่าจะได้อยู่แล้วเพราะหน้าเขาเป็นเขาอยากได้ high school แบบนักเรียนรัฐบาลอ่ะ ขอเต้นเต้นเก้ๆกังๆกว่านี้
ครับให้หยุดครับ
ไปบิวตัวเองมาใหม่ โอ้ยทำไม่ได้เลยอ่ะ
น้ำตามันจะไหลจริงๆนะถ้าซูมดีๆอ่ะเอาจริงๆเต้นอะไรวะแบบ
เพลงมาเลยครับ
ใส่เข้าไปเต็มเหนียวเลยลูก
เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ
หันมาหันมา flirt กับทุกคนที่อยู่ที่นี่ ขอ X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  ขอเซ็กว้าว โอเค
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับ
เข้ามาถึงรอบลึกขนาดเนี้ยหนูก็ไม่ได้เข้ามาเล่นๆด้วย หนูก็ตั้งใจจริงๆ
สำหรับหนูว่าโอเคนะฝากความหวังไว้ที่โกโก้
นี่
โกโก้รู้สึกแข็งมาก over acting เกินไปดูไม่เป็นธรรมชาติถูกลืมไปเลย
เอาครับเซ็กซี่เลยครับ วันนี้เขาดูอายุมากไปหน่อยนะครับดูมีความโตไปนิดนึง
character อาจจะไม่ใช่อย่างที่ผู้กำกับต้องการพูดจริงๆเขาดูเกินที่จะเป็นวัย high school นะ
รู้อยู่แล้วอะค่ะ
mentor ครับ เชิญครับ ระวังครับระวัง
สวัสดีค่ะ สิ่งแรก
สวัสดีครับ
สิ่งแรกเลยค่ะเกดเป็นคนเสียงดัง อย่าตกใจนะคะ ขอขอหนึ่งนาทีทุกคนจะมีโอกาสแค่หนึ่งครั้ง ถ้าหนูไม่ได้เงินวันนี้อะไรเกิดขึ้น
ก็ไม่มีบ้านอยู่ค่ะ
แล้วหนูจะไปไหน หนูจะไปไหนหนูจะไปไหน หนูจะไปไหน
ไม่มีที่อยู่
แล้วน้องล่ะ
น้องก็ไม่มีที่อยู่เหมือนกันค่ะ
แล้วไงล่ะ อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งเต้นมองก่อน มองรอบข้างก่อนรอบข้างตัว
มาเต้นเลยครับ
โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเต้นอย่างนี้กลับบ้านไปเถอะ ไม่ได้เรื่องโว้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
พี่เกดแบบโหแบบดังมาก ช็อกช็อกไปเลยแล้วก็เลยรีบวิ่งลงไปแบบโกรธไหมโกรธคนมาโหไล่ขนาดนี้เป็นพี่พี่ไม่โกรธเสียใจก็เสียใจเนาะ
เขาอยากได้เด็กที่ดูหน้าอายุเท่าแบบเป็นมัธยมดู under eighteen นิดนึงเหมือนต้องเป็นคนธรรมดาที่เต้นไม่เป็นแต่เต้นเก่งอะ
จับเวลาครับ
อ่าครับเพลงมาเลยครับ ไม่มั่นใจ
ตื่นเต้นค่ะแต่ก็ควบคุมสติสมาธิทุกอย่างคือพร้อม
น้องบิวตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวทีเลยนะเนี่ย
เต็มที่เลยครับ มีความมั่นใจ อาวุธที่อยู่ข้างหน้านี่คืออะไรครับ โอเคครับคัดครับ
แซ่ไม่ได้ใช้เลยหมอ
mentor ครับเชิญครับ
จริงครับ
ถอดหมวกออกเลยค่ะ ตอนนี้ นี่คือชีวิตจริงของน้องนะ น้องมาอยู่ที่นี่ทำอะไร ไม่ต้องเศร้าแค่เราต้องการเงิน แต่ดูดิ เนี่ยใครก็ไม่รู้นั่งเต็มไปหมดเลยคนพวกนี้ใครก็ไม่รู้ชุดก็โป๊ขึ้นไปจะทำได้ปะวะไม่เห็นอยากมาอยู่ที่นี่เลย แต่ต้องเต้นอ่ะเต้นไป This is performance การแสดง I will do it ทุกอย่างทำน้องมองเข้าไปในกล้องเลยยังได้ ดูไอ้คนแก่พวกนี้ มองหื่นอีเขายื่นเงินด้วยเสลอมากเลยเกลียดอ่ะ หันมายิ้มให้แขกหน่อยด้วยความไม่เต็มใจ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
พี่คริสเป็นคนที่สอนให้เราเข้าถึงความรู้สึกจริงๆ acting คือเราต้องรู้สึกก่อนมันถึงจะเป็น เออผู้หญิงคนนี้เจ๋งอะผู้หญิงคนนี้แบบทำให้ฉันดีขึ้นได้
สะโพกค่ะกวาง ลงต่ำด้วยค่ะกวาง แขนอีกทีหนึ่งกวางเมื่อกี้ทำไม่สำเร็จ
โอเคครับ คัดครับ ขอบคุณครับ
อยากได้มากเลยแต่แบบ
ก็ดีใจนะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ทีมพี่คริสแล้วอะ ก็พี่เขาไม่ยกหนูเองอะ
ตีย่าคะ นี่เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่พี่เห็นน้องในห้องดำนี้
ใช่ค่ะ
ไหนน้ำหวานลองบอกหน่อยสิคะว่าทำไมคริสถึงเลือกน้ำหวานมา
ที่พี่คริสเลือกหนูมาให้พี่บีเลือกในวันนี้ เพราะพี่คริสเห็นว่า หนูเป็นคนหนึ่งที่ยังมีความสามารถ และยังมีอะไรดีๆ ที่ยังไม่ได้โชว์ให้พี่บีดูอีกในรอบต่อๆไป
เมื่อวานนี้หนูคิดว่าหนูมีอะไรที่ผิดพลาดบ้าง
สำหรับหนูเมื่อวานตัวหนูเองหนูคิดว่าหนูทำเต็มที่แล้ว แต่ในภาพที่ออกไปพี่ๆอาจจะเห็นว่าสิ่งที่หนูทำมันยังไม่ดีพอ
พี่คงไม่ต้องพูดกับตีย่านะคะ พี่ว่าพี่เกดก็คงรู้ดีว่า ตีย่าเป็นคนที่อ่อนที่สุดในทีม พี่ควรจะทำยังไงดี
หนูขอโอกาสอีกครั้ง ที่จะการที่พัฒนาวันนี้ค่ะหนูขอโอกาสที่มีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครั้งที่แล้วก็บอกว่าจะพัฒนามากกว่านี้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานเนี้ย ทำอะไรคะ
ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่บี ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ
น้องแสดงได้เก่งมากเลยนะคะพี่ตบมือ น้องอย่าลืมนะคะว่าพี่อะ เรียนการแสดงมานะคะพี่รู้ว่าน้องกำลังแสดงอยู่ มันไม่ได้ทำให้พี่ใจอ่อนเลย การแสดงถ้ามันเฟกมันดูออกทันที พี่ไม่รู้ว่าเตรียมกับพี่เกดมาหรือเปล่า แต่ว่า มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย รายการนี้นะคะเป็นรายการแข่งขันนะคะ ถ้า mentor ทีมอื่น ไม่พยายาม drive ตัวเอง ก็จะต้องพาลูกทีมมาอยู่ในห้องนี้ ในเมื่อมันเป็นเกม น้ำหวานค่ะน้องไม่ใช่ The Face Thailand ค่ะ
Oh my god. พอตีย่าเดินเข้ามานะคริสร้องไห้เลย
มันเป็นเกมนะ ต้องเข้าใจ
รู้ทันทีเลยว่าบีมาครั้งนี้ บีเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
บีว่าได้เวลาแล้วที่จะ ลุกขึ้นมาทำอะไรให้มากกว่านี้ อาจจะคิดว่าทีม บี ไม่เท่ากับทีมอื่น แต่นี่มันสองแคมเปญแล้ว ไม่มีอะไรจะพูดละค่ะ ไปเด็กๆไป
เขาเราเอาออกเพราะว่าเราสวย
เพราะว่าเราเก่งกว่า เขา competition แล้วเขาไม่แคร์ว่าใครจะแฟร์ไม่แฟร์
พี่บีพูดนี่คือการแข่งขัน เห็นใจเด็กบ้างสิมันว่านี่คืออนาคตของเด็กอะ
ที่คริสร้องไห้เนี่ยไม่ใช่ว่าคริสยอมแพ้นะคริสร้องไห้เพราะว่าคริสเสียใจที่คริสเสียน้ำหวานไปที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
นี่มันคือเกม
The Face หาอะไร หา Survivor หรือหา The Face
รายการนี้ต้องการอะไรล่ะคะถ้าคุณคิดว่ารายการนี้มีแต่สวย แต่ไม่ได้เก่ง มีแต่ outer ไม่มี inner คุณก็อยู่ไม่ได้
ถ้าเขาไม่ได้สนใจเลยเขาไม่ได้เล่น fair game เขาไม่ได้กำลังช่วยกันหา The Face อยู่อะ เขาแค่คิดว่าจะเอาทีมของคริสออกคริสจะส่งใครไปก็ได้อะก็เอาของคริสออก
ถ้าแคมเปญหน้าพี่ชนะ พี่ก็จะเขี่ยทีมคริสออก
คริสจะทำอะไรได้อะ เขาก็เอาออกอยู่ดีจะเป็นบีชนะหรือจะเป็นพี่เกดชนะ เขาก็เอาเด็กคริสออกอยู่ดี แค่นี้แหละ เลิก